ดอยตุง นะท่านบอกดอยตุงเนี่ยก็มีเรื่องที่กระทรวงพาณิชย์จะต้องพอเปิดตัวแล้วก็ต้องประชาสัมพันธ์อย่างก็
ปัญหาข้าวเปลือกราคาถูกและข้าวสารถุงราคาแพงเป็นอีกหนึ่งปัญหาหลักที่ส่งผลกระทบต่อชาวนาและประชาชนอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะกลุ่มคนผู้มีรายได้น้อยทำให้ชาวนาได้รับความลำบากจากปัญหาข้าวเปลือกราคาต่ำรวมถึงประชาชนเองต้องซื้อข้าวสารถุงมาบริโภคในราคาที่แพงกว่าเดิม รัฐบาลได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้จึงได้มีนโยบายเร่งด่วนกำชับให้กระทรวงพาณิชย์หาวิธีการขายข้าวราคาถูกให้ประชาชนที่มีรายได้น้อย
ทำแบบนั้นนะ มันไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านนายก ไม่ไม่ไม่เรื่องราคานี้ยังไม่ได้พูดท่านบอกว่าไปทำ
โดยต้องการให้ประชาชนได้ซื้อข้าวราคาถูก และต้องการสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับชุมชน
นะครับปริมาณที่ต้องการต่อชุมชนสักเท่าไหร่ นะครับเราก็จะดำเนินการเป็น
จึงได้มอบหมายให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ร่วมกับกระทรวงหลักทั้งสามกระทรวงได้แก่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงมหาดไทยพิจารณาจัดให้มีการขายข้าวราคาถูกให้กับผู้มีรายได้น้อยโดยให้กำหนดมาตรการช่องทางที่เหมาะสมผ่านเครือข่ายเศรษฐกิจชุมชนหรือสหกรณ์ให้ผู้มีรายได้น้อยได้รับประโยชน์โดยตรงและสามารถซื้อข้าวในราคาถูกได้อย่างทั่วถึงครอบคลุมทุกจังหวัดเพื่อเป็นการลดรายจ่ายของผู้มีรายได้น้อยและให้คนไทยมีโอกาสและทางเลือกได้บริโภคข้าวในราคาที่ถูกลง
ท่านนายกต้องการที่อยากจะให้ประเด็นสำคัญคือท่านต้องการให้เกิด social business ก็คือว่าการทำธุรกิจแบบที่ไม่ได้หวังกำไรและก็เกิดความเข้มแข็งขึ้นในพื้นที่และชุมชนเพื่อให้ตอบสนองให้กับประชาชนผู้มีรายได้รายได้น้อย
ด้านการดำเนินการกระทรวงพาณิชย์จะจัดหาข้าวในคลังที่ได้มาตรฐานส่งให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำข้าวถุงซึ่งหากพบข้าวที่มีคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานจะมีการปรับปรุงและจัดหาสหกรณ์ที่มีความเข้มแข็งเป็นผู้ผลิตเพื่อให้เกิดเครือข่ายเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็งก่อนที่จะจัดจำหน่ายให้แก่ประชาชนผู้มีรายได้น้อยครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศ โดยเน้นการระบายสู่กลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นผู้มีรายได้น้อยซึ่งกระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้ดำเนินการ
นำข้าว ที่ที่อยู่ในคลังของเราเนี่ยนะครับ ได้มาตรฐานนะครับเป็นข้าวที่ดีมาตรฐานเนี่ยนะครับจัดส่งให้กับกระทรวงเกษตรกระทรวงเกษตรก็จะต้องมาดำเนินการ จัดสหกรณ์มาหากลุ่มที่มาเป็นผู้ผลิตแล้วก็ดำเนินการ จำหน่ายนะครับการจำหน่ายสินค้าราคาถูกโดยเฉพาะข้าวก็จะต้องไปสู่ผู้มีรายได้น้อยจริงๆ
สำหรับราคาข้าวสารถุงนั้นยังไม่มีการตกลงราคาร่วมกันแต่จะมีการประเมินราคาจากราคาตามท้องตลาดโดยราคาของข้าวสารถุงนี้จะต้องมีราคาที่ถูกกว่าราคาขายตามท้องตลาดตามนโยบายลดค่าครองชีพของรัฐบาลและจะต้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ นโยบายนี้อาจมีแนวโน้มที่จะนำเข้ามาอยู่ในโครงการร้านโลคอสโตด้วย โดยขึ้นอยู่กับปริมาณข้าวที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะสามารถจัดหามาได้ รวมทั้งปริมาณความต้องการของประชาชนผู้บริโภค
ก็ไม่ต้องปรับปรุงตั้งแต่เดิมแต่ข้าวอะไรที่
การดำเนินการตามแผนทั้งหมดนี้จะมีการประชุมร่วมกันทั้งสามกระทรวงในวันที่สิบสองมิถุนายนนี้เพื่อเร่งให้แผนงานเดินหน้า
มันต่ำกว่ามาตรฐานแบบนี้เพราะฉะนั้นเกษตรกระทรวงเกษตรที่ เราคงต้องดูว่าเขาเข้มแข็งไหมเขาทำได้ไหม
ขณะที่ประชาชนเองก็จะได้บริโภคข้าวราคาถูกโดยเร็ว
ไม่ไม่ไม่เรื่องราคานี้ยังไม่ได้พูดท่านบอกว่าไปทำราคาผมคิดว่า
มาตรการนี้คาดหวังว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายของประชาชนได้อีกทางหนึ่ง
มัน ถ้าแนวคิดผมก็คือว่าทำแบบนั้นนะมันไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านนายกสร้างคือและอยากให้เขา